สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปอค่ะ
ปูค่ะ
มะลิค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ เราทราบมาว่านะคะที่นี่นะคะ มีร้านกาแฟอยู่หนึ่งร้านค่ะที่อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชิมกันเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ไม่ทราบว่าร้านชื่ออะไรคะ ไม่ไม่ทราบว่าเปิดมานานหรือยังคะ ปีแล้วนะคะ แล้วก็อยากทราบว่าที่นี่มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะที่แบบว่าอ่าเอ่อนักเรียนหรือว่านัก
ชาโคนนี้อธิบายเพิ่มนิดนึงสำหรับคนที่มาทานบ่อยแล้ว ชาโคนจะเป็นตัว ชาเขียวผสมกับชาเย็นจะไม่ใช่กาแฟค่ะ ส่วนกาแฟจะเป็นกาแฟผสมกับนมสดค่ะ โอวัลตินเย็นค่ะ แต่ก็ทานอะไรคะ ไม่ทานค่ะ
ชาซีลอน
ชาซีลอนค่ะ
ไปนั่งก่อนนะ
เออ
กาแฟหนองล่ะ
กาแฟเหรอคะ
ใช่
จัดให้บ่อยค่ะ
นี่อะไรคะ
โอเค
กาแฟ
อันนี้ลาเต้ค่ะต่อไปค่ะอะไรคะ
อะไรเอ่ย โอ้ยของโปรดเลยอ่ะ
ลาเต้ลาเต้
ขอชาเย็นด้วยค่ะ
ชาเย็นของใครคะชาเย็น
ชาเย็นของใครคะ
ของใครเอ่ย
ใครสั่งชาเย็นไหม
โกโก้ร้อนค่ะ
อ๋อ อ๋อ ชาเย็น ชาเย็นตะกล้องวางไว้นี้นะคะตะกล้อง ค่ะเอาต่อไปค่ะ ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวกับเขาค่ะ
ชาเขียวค่ะ พนักงานเสิร์ฟเราถึงจะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
หน้าตาไม่ดีแต่ก็บริการดีค่ะ ต่อไปเป็นโอวัลตินค่ะ เอาทั้งสองแก้วเลยค่ะอันนั้นไม่ใช่ค่ะนั่นโกโก้ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้โกโก้ค่ะของดิฉันเอง ส่วนอันนี้โอวัลตินเย็นค่ะ
ค่ะ โอวัลตินเย็นแล้วก็โกโก้ร้อน
อ๋อ แล้วก็โอวัลตินร้อนค่ะ
โอโอวัลติน
โอ้โหมันจะเกินคนไหมคะเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะโอ
โอเคค่ะ
ต่อไปก็
เคงั้นเราทดลองกันเลยปะโอเคนะ
มา จัดเลยค่ะ
จัดเลยนะ
ลองนะ ไป
กดไลค์เลยค่ะ
เป็นไงอะจ๊ะ
อร่อยมากโกโก้คาราเมล
โอเคค่ะ
โอเค
สุดยอด
confirm
ค่ะ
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 confirm ค่ะ อร่อย
โอวัลตินเป็นไงบ้างคะ
กดไลค์เลย
กดไลค์ค่ะ โอวัลตินร้อนค่ะ
กดไลค์ค่ะ
กดไลค์ค่ะ ชาเขียวค่ะ
ชาเขียวก็กดไลค์ค่ะ
ลาเต้เย็นค่ะ
ลอง confirm ค่ะ
โกโก้คาราเมล confirm ค่ะ